ทราบไหมคะว่าโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยมีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว
ฮัลโหล มีงบเท่าไหร่นะคะ ฮะ งานสเกลใหญ่ขนาดนั้น งบแค่สองหมื่น บริษัทดิฉันรับไม่ไหวจริงๆค่ะ ต้นทุนมันเกินไปมาก ต้องขอบายนะคะ สวัสดีค่ะ
มาติดต่อสสว มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อะไรนะคะ เอ้าไหนตอนแรกบอกว่าบริษัทหนูจะได้งานกับทางพี่ไงคะ ฮะ เพราะบริษัทเขาใหญ่กว่าหนู เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะทำอย่างนี้กับบริษัทหนูไม่ได้นะคะ เดี๋ยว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 ก่อนค่ะ
มีปัญหาอะไรค่อยๆเล่าให้ฟังก็ได้นะคะ
ดิฉันเปิดบริษัท Agency Production ค่ะ เป็นบริษัทเล็กๆ รับงานทั่วๆไป งานเล็กๆ บริษัทเล็กๆ เด็กจบใหม่ก็แย่งตัดหน้ากันไปหมด ส่วนบริษัทใหญ่ๆ ที่มีชื่อเสียง ก็เอาราคามาลดสู้กัน เขาก็เลือกบริษัทที่มีชื่อเสียงและก็ใหญ่กว่า จนไม่รู้จะไปหางานที่ไหนแล้ว
คุณทราบไหมคะว่าโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยมีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว
ดิฉันอะเป็นแค่ เอส เอ็ม อี คงไม่มีวันได้รับงานพวกนี้หรอกค่ะ
เข้าถึงได้เลยค่ะ เพราะว่าสสวเนี่ยเตรียมเปิดประตู เอส เอ็ม อี จี พี ให้กับผู้ประกอบการทุกท่านเลยทีเดียว
ฮะ ประตูอะไรคะ
ท่านรองวชิระคะช่วยตอบหน่อยนะคะ
ไทย เอส เอ็ม อี จี พี เนี่ยมันเกิดขึ้นจากกรณีที่เรามองแค่ว่าปัญหาของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี บ้านเราก็คือการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ แล้วก็ประเด็นเรื่องของการหาช่องทางการตลาดใหม่ๆ สสวเองเราจึงมองว่าน่าจะเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จริงๆที่ผ่านมาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็มีการจัดซื้อจัดจ้างอยู่แล้วกับภาครัฐ แต่ไม่ได้เป็นรูปธรรมที่ว่าจะให้เป็นเกณฑ์หรือเป็นแต้มต่อให้กับ เอส เอ็ม อี ได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็เป็นทั้งผู้ประกอบการรายใหญ่รายกลางรายเล็กทุกคนเท่าเทียมกันหมด แต่ถ้าเรามองอย่างนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับเราจะผลักดันและช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้เติบโตและเข้มแข็งได้อย่างไร เราต้องให้โอกาสเขาครับ สสวเองได้ร่วมกับทางกรมบัญชีกลางนะครับในการที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับเข้าสู่การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ โดยให้หน่วยงานราชการต่างๆนะครับที่ได้รับงบประมาณได้พิจารณาในการจัดซื้อจัดจ้างในงบประมาณแต่ละปีของงบประมาณที่ออกมา ให้โอกาสกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างก่อน
หนูจะสมัครดีไหมคะท่าน
ขอให้เข้าไปนะครับเขาให้โอกาส เอส เอ็ม อี เราเป็นลำดับแรกอยู่แล้ว เป็นโอกาสที่ดีครับ เชิญชวนครับ
ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ถูกใจไหมคะ
ดิฉันมีไฟแล้วค่ะ ไทย เอส เอ็ม อี จี พี มีเท่าไหร่ เข้ามาเลย พร้อมเสมอค่ะ
เอส เอ็ม อี ไทยดีขึ้นแน่นอน
เอส เอ็ม อี ไทยต้องดีขึ้น